อ๋อสวัสดีค่ะเด็กหญิงเด็กหญิงอ้ำใช่ไหมลูก รายได้สามร้อยเหรียญต่อเดือน อ่ะแนะนำตัวก่อนว่าเป็นใครมาจากไหนอ่ะเชิญเชิญน้องอ้ำตรงกลางค่ะ อันอ้ำคือ
ก็ พอดี หัวหน้าหัวหน้าฝ่ายนะครับว่าไปสร้างสีสันให้กับเทศบาลห้วยเม็กหน่อยนะจ๊ะ เพื่อนก็เลยบอกว่าถือโอกาสมามอบ สีสันให้กับวันเกษียณอายุของน้าอึ่งนะครับ จริงๆจริงๆแล้ว ยุ่งยาก ยุ่งมากๆนะครับเพราะว่า ภารกิจเยอะติดงานเมื่อคืนไปเล่นอยู่ที่โคราช งานงานตอนนี้งานเยอะจริงๆ วันนี้ขอมอบความสุขให้กับน้าอึ่งนะครับ ทุกท่านกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ จังน้อยก็จะไปหาใหญ่ว่าคือเรา ถึงวันที่ฉันยังเดิน จาก บ้านเกิด มีลังหนึ่งใบ ใส่ความหวังเต็มลำ
แก้ไปอัพก็พอแล้ว อัพเวอร์ชัน
ยำเท้าถึงชาญชลา ติดตัวรถไฟ ขึ้นกทม แล้วรถไฟก็พาฉัน พาหวังสู่หนทางที่ฉันไม่รู้ ได้
อัพอัพยืมกลางเนี่ย
แววหู รถไฟ
ได้ได้ได้
มีกำลังใจแววรอยตามลมไม่ใช่หน้าม้านะครับ ไม่ใช่หน้าม้านะครับสดๆนะ ก็ขอให้ผู้ที่เกษียณอายุราชการนะครับในปีนี้จงมีแต่ความสุข นะครับคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ผมว่าแล้ว ผมว่าแล้ว มาถึงวันที่ฉันยังเดิน หา บ้านเกิดอันนี้ก็ เอฟ ซี ตัวจริงนะฮะ มีลังหนึ่งใบ กับความหวังนั้น แล้วรถไฟก็พาฉัน พรากวางจากหนทางที่วางขาดไว้ ไกล มีกำลังใจลอยไปตามลม รักอัมมี่ก็เข้าไปที่ช่องสวนสิบแสนนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทาง เฟซบุ๊ก เร็วๆนี้ นะครับด้วยความปรารถนาดี มีภารกิจมีงานมีการอยากจะเชิญชวนน้องอัมมี่ไปเปิดตัวก็ ฟรีนะครับฟรี มรดกพ่อแม่มอบให้ตอนนี้ก็เบาหวานมาเยี่ยมเยียนแล้วนะ เบาหวานเรียบร้อยไม่รอด ขออีกสักหนึ่งเพลงนะครับ น้องแกขออีกสักหนึ่งเพลง